พอเช้าพุ่มพูนำโลดครับ ดีหลาย ผู้ใดบ่ทันได้ลองลองเด้อครับ เช้ามื้อนี้ครับ เตรียมตัวที่จะฉีดอะมิโนบำรุงต้นไม้ ที่จะซอยในเรื่องของการเจริญเติบโตแตกใบอ่อน แตกตาดอกเล่งหากดี สารบำรุงทางใบนะครับ มีความจำเป็นอีกตัวหนึ่ง ครับ แต่ระยะเวลาที่เหมาะสมในการที่จะฉีดก็คือ เฮาต้องฉีด ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ การฉีดสารบำรุงเฮาควรจะผสม ยาฆ่าหนอนไปนำนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ก็ จะมีพวกหนอน แมลงมากัดกินต้นไม้ของเฮา ก็เลยถือโอกาสได้สองอย่างนะครับ สำหรับเวลาที่ที่เหมาะสมในการฉีดสารบำรุงทางใบ จะเป็นแต่เช้ามืดเลยนะครับ ฉีดตั้งแต่เช้ามืดเลย เพราะว่าความเปียกซุ่มของต้นไม้เขาจะได้ยาวนานขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วว่าแต่แจ้งพุ่มพูนำโลดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ